รถยนต์ไฟฟ้าเอาไว้ก่อน ค่ายญี่ปุ่นเผย รถยนต์ Hybrid ยังขายได้อีก 10 ปี พร้อมเดินหน้าตั้งโรงงานผลิตเพิ่มเติมในไทย ในยุคที่โลกกำลังให้ความสนใจในการเดินหน้าเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีการขับเคลื่อนไปสู่พลังงานไฟฟ้าให้เร็วที่สุด โดยหลายค่ายได้ขีดเส้นตายของตนเองไว้ที่ไม่เกินปี 2025 ถึงปี 2030 โดยหลังจากนั้นจะยุติการขายรถยนต์ที่ใช้น้ำมันอย่างสิ้นเชิง ทว่าในฝั่งของญี่ปุ่นนั้น หลายครั้งที่เราได้เห็นการออกมาแสดงความไม่เห็นด้วย กับการมุ่งเป้าไปที่รถยนต์ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว โดยพวกเขาให้เหตุผลว่ารถยนต์ Hybrid ก็สามารถเป็นตัวเลือกที่ดีได้เช่นกัน ล่าสุดตามรายงานของสำนักข่าวญี่ปุ่นอย่างนิเคอิเอเชีย รายงานว่า Mitsubishi Motors ผู้ผลิตรถยนต์ญี่ปุ่น จะเริ่มเดินสายการผลิตรถยนต์ Hybrid ในประเทศไทยในช่วงต้นปีหน้า โดยค่ายมองว่าความต้องการของรถยนต์ Hybrid นั้นจะเพิ่มสูงขึ้นไปอีกอย่างน้อย 10 ปีนับต่อจากนี้ โดยทางค่ายเชื่อว่าประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ต้องใช้เวลามากกว่านี้ก่อนที่ผู้บริโภคจำนวนมากจะสามารถซื้อรถยนต์ไฟฟ้าล้วนได้ ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากราคารถที่สูง และปัจจัยโครงสร้างพื้นฐานด้านสถานีชาร์จนั้นยังไม่เพียงพอ สำหรับโรงงานในประเทศไทยนั้น Mitsubishi Motors จะเริ่มเดินสายการผลิตรถยนต์ Hybrid ในรุ่น Xpander ซึ่งเป็นรถยนต์ขายดีของค่าย โดยจะเป็นการผลิตเพื่อทำตลาดในประเทศ และส่งออกไปจำหน่ายทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และตะวันออกกลาง โดยในเดือนพฤศจิกายนนี้ ค่ายจะเปิดตัว SUV รุ่นใหม่ ซึ่งคาดว่าจะเป็นรุ่น Mitsubishi XFORCE โดยเริ่มแรกนั้นจะเป็นการทำตลาดในรุ่นน้ำมันล้วน จากนั้นจะมีรุ่น Hybrid เข้ามาเสริมตลาดในภายหลัง จากข้อมูลการสำรวจในอินโดนีเซีย จากบริษัทวิจัย Milieu Insight ในสิงคโปร์ พบว่า 47% ของผู้ตอบแบบสอบถามกล่าวว่า รถยนต์ไฟฟ้ามีราคาสูงเกินไป จึงทำให้ไม่อยากซื้อรถยนต์ BEV ในขณะที่ 42% นั้นอ้างถึงเรื่องสถานีชาร์จไฟฟ้าที่ยังมีจำนวนน้อย รวมไปถึงข้อมูลของบริษัทวิจัย Global Data พบว่าในปี 2022 มีการขายรถยนต์ Hybrid จำนวน 102,000 คันในประเทศหลักๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่น อินโดนีเซียและไทย โดยทาง Global Data กล่าวว่ายอดขายคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 10 เท่า เป็น 1,30,000 คันในปี 2035 ในทางกลับกันยอดขายรถยนต์ที่ใช้เฉพาะน้ำมันเบนซินและดีเซลนั้นจะลดลง 6% เป็น 1,820,000 คันในปี 2035 เมื่อเทียบกับปี 2022 โดยส่วนแบ่งของตลาดรถยนต์ Hybrid นั้นจะเพิ่มเป็น 33% จากทั้งหมด 5% ส่วนกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้า BEV นั้นแม้ว่าเปอร์เซ็นต์จะเพิ่มขึ้นในช่วงเวลาเดียวกัน แต่คาดว่าจะคงอยู่ในระดับต่ำที่ 7% ในปี 2035 ด้วยตัวเลขคาดการณ์ดังกล่าวจึงอาจเป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ Mitsubishi Motors ค่อนข้างมั่นใจและขยายตลาดรถยนต์ Hybrid เพิ่มเติมในต่างประเทศ ขณะที่แผนการทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าล้วนนั้นยังไม่มีข้อมูลเผยออกมา โดยมีข้อมูลเพียงว่า Mitsubishi วางแผนที่จะเพิ่มอัตราส่วนของรถยนต์ไฟฟ้า รวมไปถึงรถยนต์ Hybrid ให้เป็น 50% ของยอดขายทั่วโลกภายในปี 2030 และหยุดจำหน่ายรถยนต์ที่ใช้น้ำมันภายในปี 2035 ปัจจุบัน Mitsubishi นั้นยังไม่มีท่าทีเริ่มทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าล้วน ยกเว้นในประเทศจีนที่มีการทำตลาด Mitsubishi Airtrek รถยนต์ไฟฟ้าล้วนที่ใช้พื้นฐานของ GAC Aion V ทว่าล่าสุดเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา GAC Mitsubishi ได้ยุติการผลิตรถยนต์ และเลิกจ้างพนักงานทั้งหมดแล้วในประเทศจีน เนื่องจากยอดขายที่ลดลงอย่างมาก จากความนิยมรถน้ำมันที่ลดลงในประเทศจีน ก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าแผนการดันรถ Hybrid ในอีก 10 ปีข้างหน้าของ Mitsubishi นั้นจะเป็นไปตามคาดหรือไม่ ซึ่งหากแผนในครั้งนี้ไม่เป็นไปตามเป้า อาจทำให้ Mitsubishi นั้นต้องเจอกับงานหนัก เนื่องจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้น ถือเป็นฐานรายได้หลักของ Mitsubishi ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา โดยคิดเป็น 70% ของรายได้ทั้งหมด และปัจจุบันค่ายยานยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีน ก็เริ่มทยอยเข้าตีตลาดในภูมิภาคนี้มากขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง รถ Hybrid จะเติบโต 10 เท่าได้อีก 10 ปีตามการคาดการณ์หรือไม่ หรือจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าล้วนที่จะเข้ามาแทรกตรงกลางก่อน คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ